สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาลอง test ทันโตไทยแลนด์ครับ เหล็กแบริ่ง เอส เค เอฟ ของฮอลแลนด์นะครับ ด้ามเป็นแบบไทยๆนะฮะ ใบสิบห้านิ้ว ด้ามเก้านิ้วนะครับ ติดกระพี้นะครับ เพื่อเพิ่มความเหนียว มีดสันกกอยู่ที่ เจ็ดมิลนะครับ ไล่ ไล่เรียวนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ความคมกับกระดาษกัน ลองลำไผ่แห้งดูนะครับ สบายๆครับ เอาอีกลำหนึ่งครับ ก่อนจะไปลองกรีดกระดาษ เหล็กแบริ่งนะครับ เป็นเหล็กที่มีความแข็งนะครับ รักษาคมได้ดี เดี๋ยวลอง test การกรีดกระดาษดูครับ จุดนี้นะที่ฟัน สถานะโสดนะครับ ท่านใดอยากได้ยาวๆก็ปิดได้ครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ